การแบบข่าวก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไรทุกอย่างปกติดี
แต่คุณแม่ไม่ได้มีถามหรืออะไรไหมคะ
ในเรื่องของรูปภาพมีค่ะ ในความที่คุณแม่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เราเป็นลูกสาวเนี่ยเขาก็บอกว่าเออให้ระวังในเรื่องรูปนะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างนึงเราอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็กลัวว่าคนจะมองแล้วแบบดูแบบไม่ไม่เหมาะไม่สมไม่เหมาะสม
เออแต่เหมือนอีกกระแสหนึ่งเขาแบบเหมือนเป็นห่วงว่าเอ้ยพี่แอมพาพี่หยกซ้อนมอเตอร์ไซค์บ่อยอะไรเงี้ยแบบไม่ชอบ
อ๋อเรื่องนั้นเรื่องนั้นเขาเป็นห่วงอยู่แล้วค่ะแต่ถามว่าแม่คนไหนก็คงไม่อยากให้ลูกสาวซ้อนมอไซค์หรอกแต่ด้วยความที่เราชอบอยู่แล้ว ก็พยายามแบบคุยกับเขาแบบเออแม่แบบไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าถ้าเกิดหยกซ้อนอย่างเงี้ยค่ะแอมก็จะไม่ขี่เร็ว
อืมอืมแต่
ก็คือขี่ปิดท้ายตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าคือหยกไม่ได้ซ้อนตลอดทางค่ะหยกซ้อนแค่แบบแป๊บเดียวแล้วก็กระโดดขึ้นรถ service เพราะส่วนใหญ่แบบผู้หญิงอะค่ะจะเป็นฝ่ายนั่งอยู่ในรถ แล้วก็จะมีแบบคอยถ่ายภาพ service ดูแลความเรียบร้อยขนสัมภาระอะไรเงี้ยเพราะว่ามอไซค์เนี่ยอย่างบางคนเขาแบบว่าเขาไม่มีปี๊บไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่สามารถบรรทุกสัมภาระได้เขาต้องเอาต้องเอาขึ้นรถรถยนต์ไป
พี่หยกค่ะ
เรานั่งรถคันนั้นมากกว่า
ส่วนตัวนี้คือคุณแม่กับพี่แอมนี่เขามีโอกาสได้เจอหรือพูดคุย
เจอค่ะเจอกันบ่อยค่ะเจอกันบ่อยค่ะทุกอย่างก็ไม่มีอะไรนะคะ ปกติดี
แต่เรื่องมอเตอร์ไซค์นี่คือไม่ได้ถึงขนาดว่าสั่งห้ามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จริงๆอะเขาห้ามหยกซื้ออยู่แล้วแอมก็ห้ามหยกซื้อแต่วันที่หยกไปซื้อเนี่ยหยกซื้อกับน้องชายคือหยกกับน้องชายชอบอยู่แล้วค่ะชอบก่อนที่แอมจะซื้ออีก
ค่ะ
พอเรามีโอกาสเงี้ยพอเหมือนกับว่าเห็นเพื่อนซื้อของเล่นใหม่แล้วก็อยากได้บ้างแล้วเราก็คิดเราเคยคิดว่าวันหนึ่งถ้าเรามีเงินนะเราซื้อมอไซค์เพื่อนเพื่อนเพื่อนหยกบางคนบอกว่ามีเงินต้องเยอะทำไมไม่เอาเงินไปซื้อกระเป๋าถือ Hermès สวยๆเบอร์ก้ง Birkin อะไรก็ว่าแบบไม่เอาจะซื้อมอไซค์เพื่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบ ดาวต้องแบบสามสี่แสนทำไมแบบมาเอาอะไรอย่างนี้อันตรายต่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราบอกเราชอบแบบเนี้ย
เป็นรุ่นอะไรยังไงพี่
อ๋อเป็น บี เอ็ม ค่ะ เอส พัน อาร์ อาร์ ค่ะ
อย่างนี้ถึงกับแบบว่าขัดใจเป็นขัดใจแม่อะไรเงี้ย
อันนี้ขัดใจคุณแม่มากค่ะเพราะคุณแม่เขาแบบวันที่เราซื้อเนี่ยคือมีวันหนึ่งหยกเคยบอกเขาว่าแม่หยกจะซื้อมอไซค์นะอะไรอย่างเงี้ยเขาโอเคโอเคเพราะน้องก็แบบอ้อนวอนเหมือนกันน้องชายก็อยากได้เพราะแบบหยกเป็นคนออกตังค์ใช่ไหมน้องก็ได้ส่วนก็มีส่วนร่วมในการขี่ด้วยอะไรเงี้ย พอเช้ามาแม่ก็แบบ เปลี่ยนใจไม่ให้ซื้อละ
ค่ะ
เออแล้วก็โอเคไม่ซื้อก็ได้ถัดมาจากนั้น หนึ่งปีผ่านไปกว่าปีกว่าๆแล้วเนี่ยหยกก็เลยแบบ เอาวะไม่ไหวละก็เลยแบบลากน้องชายไปจองเลย
เออ
แล้วก็เอาแล้วมาวางวางวางไว้ที่บ้านแม่ก็บ่น
ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วพอเรามีซื้อมาวางกับที่แล้วก็เงียบไปแล้วใช่ไหม
ในก็เขาก็ก็มีค่ะว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ขี่เอา แบบว่าซื้อมาก็ต้องแพงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมขี่ ก็คือเราก็คือเราฉันก็เรียกว่าอะไรคะเราก็รักชีวิตเหมือนกันอย่างสมมติว่าให้หยกถ่ายละคร on air อย่างเงี้ยค่ะหยกต้องทำงานหยกก็จะไม่ขี่เราก็คือยังขี่ไม่เก่งแล้วก็ชั่วโมงในการเรียนเราก็แบบไปเรียนน้อยมากอะค่ะถามว่าขี่ได้ก็ขี่ได้แต่ว่าคือไม่สามารถที่จะแบบว่าบิดเร็วขี่เร็วอะไรเงี้ยคือขี่เรื่อยๆตามคนอื่นได้แต่คือเราก็ยังไม่มั่นใจมากค่ะเราก็ยังไม่อยากออกถนนบ่อย
ค่ะ แต่อย่างนี้จะมีแผนแบบออกทริปกับพี่แอมไหมคะ
ออกทริปขี่มอไซค์แบบคนละคันคงไม่อะค่ะเพราะว่าหยกหยกว่ามันอันตรายเกินไปค่ะถ้าเกิดว่าซ้อนแบบๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้าง
เร็วๆนี้มีไหมแผนจะไป
เร็วๆนี้น่าจะเป็นปีหน้าปีหน้าก็อาจจะมีอะค่ะคือไปเป็นกลุ่มเหมือนเดิมเอแมน
ไปไหนยังไงกัน
ไอแมนไปเป็นกลุ่ม อันนี้น่าจะไปทะเลค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูเรื่องคิวอีกทีนึงเพราะว่ากลุ่มหยกมันมีแต่ตัวพ่อนั้นเลยอ่ะเพราะนั้นมันจะค่อนข้างลำบากในคิวนะคะแล้วละครปีหน้าแต่ละคนก็มีละครกันแน่นหมดแล้วอะค่ะเราต้องมาคุยเรื่องคิวกันว่าใครว่างวันไหนเอาแบบว่าไปกันให้ได้ได้มากที่สุดอะค่ะ
อันนี้ก็คือไปกับแอมซ้อนท้ายไป
เดี๋ยวดูอีกทีค่ะว่าถ้าเกิดเดินทางไกลมากก็ไม่ไหวเหมือนกันเหนื่อยมันเมื่อย
ไปเดียวกัน อย่าง ทริปครั้งนี้นี่ต้องขออนุญาตแม่ต้องทำเรื่องอะไรไหมคะแม่อยากจะไปทริปนะอะไร
ไม่ ไม่ค่ะไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าจริงๆคือเราก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็ต้อง save ตัวเองเหมือนกันนะคะอย่างสมมติว่าเราออกทริปแบบว่าขี่อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยทุกคนจะใส่ชุดเต็มเต็มหมด
ค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกใส่ถุงมือใส่ชุดเออเสื้อที่มีแบบว่าพวกเกราะพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรองกางเกงยีนมอไซค์รองเท้ามอไซค์เพราะว่าเวลาล้มมาหรือว่าแบบล้มแปะอย่างเงี้ยข้อเท้าจะได้ไม่แพงด้วยอันตรายอะค่ะต้อง save ไว้ก่อน
อ่า คือพี่หยกยืนยันอีกทีคือแม่ไม่ได้แบบว่าไม่ปลื้มอะไร
เรื่องคุณแม่นะคะไม่มีอะไรเลยค่ะทุกอย่างปกติดีค่ะ
เอาพี่หยกคะแล้วอย่างนี้นอกจากที่คุณแม่จะเตือนพี่หยกเองมีคุณแม่ให้พี่แอมเขาไปคุยไหมคะพี่บอก
โอ้ยไม่ขนาดนั้นค่ะโตๆกันแล้วว่าคงไม่ต้องถึงขนาดเป็นแบบคุณครูคุณครูขนาดนั้นหรอกค่ะก็คือแค่แบบว่าเออเราก็บอกเออแอมแบบระวังเรื่องลูกแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้แบบ safe safe หน่อย ถ้าแบบว่าอยากจะหวานก็ไปหวานหลังกล้องกันสองคนอย่าหวานโชว์สื่อมากแล้วก็ไม่รู้ว่าที่แบบว่าเขาว่ากันนี่อิจฉาหรืออะไรหรือรังเกียจแล้วก็ไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะหลายคนก็แบบ หลายปากมากความด้วยค่ะแล้วก็ทำอะไรที่มันแบบว่ารู้เราสองคนดีกว่าสบายใจสุด